ครับนักเรียนวันนี้เรานะครับจะมาเรียน เรื่องอุปกรณ์ภายในของคอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์ภายใน เราจะเรียนเอาเฉพาะตัวที่สำคัญนะครับ เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ มันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอาที่สำคัญนะครับ ตัวแรกนะครับเขาเรียกว่าเมนบอร์ด นะครับ มันจะอยู่ด้านในตัวเคสนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันคือเมนบอร์ดนะครับเป็นแผง ที่เอาไว้สำหรับ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์เพื่อให้มันใช้งานได้ นะครับ มันก็เรียกว่ามันคือเหมือนช่องใส่นะครับ มันคือช่องใส่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อเชื่อมต่อให้ มันไฟมันเข้ามาในเนี้ยแล้วก็เปิดเครื่องติดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกเมนบอร์ดนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ CPU นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ CPU นี่เป็นอุปกรณ์ภายในของคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ภายนอกนะครับ ภายนอกเรียกเคสนะครับ CPU จริงๆเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นชิปเล็กๆนะครับหรือลักษณะเป็นลูกสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ หน้าที่ของมันก็คือเอาไว้สำหรับประมวลผลคอมพิวเตอร์นั่นเอง นะครับ ทุกอย่างที่เราสั่งงาน นะครับ มันจะเข้ามา ใน CPU ทั้งหมดเลย นะครับ CPU ถ้าเร็ว นะครับ ก็จะมีราคาแพงหน่อย นะครับ มันก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ และความเร็ว นะครับ นี่คือ CPU ต่อไปครับ การ์ดแสดงผลหรือการ์ดจอ นะครับ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ นะครับ บางเครื่องก็จะเป็น การ์ดจอแบบ on board ก็คือติดมากับเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้แล้วใส่ไปทำไม นะครับ ใส่ไปเพื่อ นะครับทำให้การแสดงผลหน้าจอมันดีขึ้น นะครับ เช่นเราอาจจะทำงานที่มีกราฟิกสูงๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไป นะครับ ใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้ว นะครับ หรือใช้เล่นเกมอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีสเปคเครื่องสูงๆเนี่ยมันก็จะกระตุกภาพมันจะกระตุกนะครับ ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ มันก็จะเพิ่มความละเอียดให้หน้าจอนะครับ เพิ่มความเร็วให้มัน ทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปฮะเขาเรียกว่าแรม แรมก็เป็นอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์อันนึงนะครับเขาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำหลัก นะครับ ให้จำไว้ก่อนตอนนี้ว่าเป็นหน่วยความจำหลัก นะครับ มันจะบันทึกข้อมูลเวลาเราทำงานทั้งหมดเลย นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะทำงาน แล้วก็บันทึกในสิ่งที่เราทำไป นะครับ ทั้งหมดเลย ต่อไป อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่5เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับก็เรียกว่า hard disk hard disk นี่ก็คือ ตัวที่บรรจุข้อมูลของเรา นะครับ ในเครื่อง เวลาเราเซฟงานนะครับ งานที่เราเซฟมันจะไปอยู่ในเนี้ย นะครับ หรือเราลงโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในเนี้ย นะครับ ทั้งหมดเลยอันนี้เรียกว่า hard disk hard disk ก็คือตัวบันทึกนั่นเองนะครับ เป็นตัวเซฟขนาดใหญ่ที่อยู่ในเครื่อง